สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมนำหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ ให้เพื่อนๆมาพิจารณาพุทธศิลป์กันอีกนะครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวดก็เป็นที่รู้จัก ของทุกคนทั่วๆไปครับเพื่อนๆ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้เป็นพระโพธิสัตว์ ใครมีครอบครองและศรัทธาหลวงปู่ทวดคุ้มครองแคล้วคลาดปลอดภัยเพื่อนๆ เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะเพื่อนๆ สบายใจได้ครับ มีหลวงปู่ทวดไว้แล้วสบายใจครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาดูพุทธศิลป์ของหลวงปู่ทวดรุ่นเตารีดปี05กันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องกลับมาดูพุทธศิลป์นะครับ อย่าดูตำหนินะครับเพื่อนๆ ตำหนิดูไม่ได้นะครับ สมัยนี้เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องกลับมาดูตำหนิแล้วนะครับ ใช้หลักวิทยาศาสตร์ก็ไม่ได้ครับเพื่อนๆ ตราบใดไม่มีของแท้ มาเป็นตัวอย่างหรือเทียบเคียงมันจะบอกว่าพระแท้ไม่ได้ครับ ใบเซอร์ออกกันก็เป็นพระเก๊ทั้งนั้นเลยเพื่อนๆ ไม่มีของแท้ครับ มีแต่ใบเซอร์แท้ไม่มีหายากครับเพื่อนๆ มีแต่เก๊ครับเพื่อนๆ วันนี้ผมนำมา2รุ่นนะเพื่อนๆสองพิมพ์อันนี้พิมพ์ปั๊มซ้ำครับขวามือของเราปั๊มซ้ำครับเพื่อนๆ เนื้อออกทองแดงครับเพื่อนๆ ส่วนซ้ายมือของเรานี่เป็น เตารีด A เลยเพื่อนๆ พิมพ์ A เลยครับ ซึ่งหายากมากในปัจจุบันนะเพื่อนๆ เนื้อออกค่อนข้างจะเหลืองครับเพื่อนๆ หูหลวงปู่ทวดค่อนข้างจะกลมหน่อยเพื่อนๆ แต่องค์นี้เป็นผ่านการใช้ไม่มีเส้นหน้าผากครับ ใบหูหลวงพ่อชัดเจนครับ ด้านซ้ายมือเราก็มองชัดเจนครับ ชัดเจนกว่าด้านขวาเราครับ สังคติเป็นเส้นครับ ลึก ชัดเจนครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์สวยงามครับ ดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนเพื่อนๆ เส้นจีวรคมชัดครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูไหปลาร้าลึกมากครับตรงนี้ครับ คางก็ลึกครับเพื่อนๆ พุทธศิลป์ดีดูง่ายเพื่อนๆ พระแท้ดูง่ายครับ ดู ซอกแขนนะเพื่อนๆ ลึกครับ เพื่อนๆดูข้อมือของหลวงปู่ทวดนะครับ ด้านขวามือ ของหลวงปู่ทวดซ้ายมือของเรา เป็นข้อมือเลยครับเพื่อนๆ นิ้วหัวแม่มือ มองเห็นเป็นเล็บเลยเพื่อนๆทั้งสองข้างเลยครับ เพื่อนๆสังเกตดูครับเป็นเล็บเลยครับ ชัดเจนมากครับ ส่วนนิ้วชี้ ด้านซ้ายของ หลวงปู่ทวดคมครับเพื่อนๆตรงนี้คมมากครับก็จะคมมากแล้วยาวครับเพื่อนๆยาวมาถึงนี่เลยครับ มองชัดเจนครับ ส่วนฝ่าเท้าด้านซ้ายของหลวงปู่ทวด นูนนะเพื่อนๆนิ้วเท้าชัดเจนครับทั้งสองข้างนะเพื่อนๆ เส้นจีวรมีประมาณ 3-4 เส้นนะเพื่อนๆมีเส้นข้อเท้าเส้นจีวร แล้วก็มีเส้นลางๆตรงนี้นิดหน่อยมองไม่ค่อยชัดเจนครับส่วนนี้ชัดเจนนะเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ ก็จะมี4เส้นนะครับ ตรงนี้เส้นลึกมากครับเพื่อนๆเส้นจีวรที่เข่าลึกมากเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆลองสังเกตเม็ดบัวนะครับ เม็ดบัวแถวล่างเพื่อนๆสังเกตให้ดีนะครับ เพื่อนๆต้องนึกถึงหุ่นเทียนนะเพื่อนๆ กลีบบัวก็จะเป็นสันนะครับเป็นขอบแบบขอบกระด้งครับเพื่อนๆ แถวล่างนะครับ เกือบจะทั้งหมดนะเพื่อนๆ เพื่อนต้องนึกถึงหุ่นเทียนนะครับ ส่วนแถวบน ที่จริงเม็ดที่สีนี่น่าจะยาวเพื่อนๆแต่องค์นี้หล่อไม่ติดอ่ะเขามีรอยยาวอ่ะเพื่อนๆ เม็ดที่สียาวกว่าเพื่อนอ่ะแล้วก็แหลมด้วยเพื่อนๆ แต่องค์นี้หล่อไม่ติดอ่ะครับ เพื่อนๆสังเกตปั๊มซ้ำได้ครับเพื่อนๆลองดูเม็ดที่สี่ครับเขาจะแหลมครับสูงครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูสังเกตเข่าเขาจะใกล้เคียงกันมากครับทั้งสององค์ครับ ฝ่าเท้าองค์นี้นิ้วเท้าไม่ค่อยติด เพื่อนๆสังเกตการวางมือครับ นิ้วชี้ก็จะยาวมากครับ ยาวใกล้เคียงเท่ากันเลยเพื่อนๆ แล้วก็แหลมคมครับ แล้วหัวแม่โป้งสองข้างจะชนกันนะเพื่อนๆ องค์นี้เป็นปั๊มซ้ำครับ สังกติปั๊มซ้ำนี่หนามากเพื่อนๆเป็นสันเลยครับ จีวรคล้ายกันเลยเพื่อนๆ เส้นจีวรคล้ายกันมาก ไอ้ปลาร้าองค์นี้ก็ลึกกับเพื่อนๆแต่นี่มันสะท้อนมองไม่ค่อยเห็นนะมันลึกมากครับ ใบหน้าใกล้เคียงครับ หูหลวงพ่อองค์นี้มีหน้าผากมีเส้นหน้าผากครับ เพื่อนลองสังเกตบัวแถวล่างครับเพื่อนๆ เขาถูกปั๊มออกไปเป็นกลีบเลยเพื่อนๆเม็ดที่สี่เพื่อนๆสังเกตดูนี่เขาจะยาวมากครับเขามีร่องรอยยาวครับ แต่องค์นี้หล่อไม่ติดนะเพื่อนๆ เขาจะมาติดไม่เต็มครับ แล้วในซอกนี้จะมีขี้ตะกันนะเพื่อนๆจะเป็นเม็ดทรายครับ เกิดขึ้นโดยธรรมชาติพระหล่อครับเพื่อนๆเป็นขี้ตะกันดำๆครับล้างไม่ออกแล้วครับ แล้วครับขี้เบ้าก็จะมีนิดหน่อยเพื่อนๆก็จะติดตามซอกเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆจะมีคราบขี้เบ้าครับ พอมองเห็นครับ คราบขี้เบ้าจะออกเป็นสีขี้ธูปครับเพื่อนๆออกเทาๆครับ ส่วนปั๊มซ้ำขอบเขาจะเป็นเสี้ยนๆนะเพื่อนๆ เขาจะเป็นร่องเป็นเสี้ยนๆเพราะเป็นพระปั๊มแล้วมองดูง่ายว่าเป็นพระปั๊มเพื่อนๆ เขาจะเป็นเสี้ยนๆนะ พุทธศิลป์สวยงาม พระเทศดูง่ายเพื่อนๆดูเพื่อนๆดูพุทธศิลป์นะครับ เพื่อนๆหัดจำพุทธศิลป์นะครับองค์นี้สวยมากครับ ใครมีบุญวาสนาได้ครอบครองก็เป็นผู้โชคดีเพื่อนๆเพื่อนๆลองสังเกตนะครับที่เพื่อนๆพบเจอมา ว่า นิ้วมือของหลวงปู่ทวด เป็นแบบนี้บ้างหรือเปล่าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับองค์นี้ชัดเจนมากครับมองเห็นเล็บเลยเพื่อนๆ หัวโป้งสองข้างมองเห็นเล็บเลยนะครับ นิ้วเท้ามีครบเหรอเพื่อนๆพุทธศิลป์สวยงามมากนะครับองค์นี้ครับเพื่อนๆ เป็นพระชัยครับ เส้นหน้าผากไม่มีครับองค์นี้เพื่อนๆส่วน ขอบองค์พระ ตรงยอด เขาจะนูนนะเป็นเนื้อนูนนะเพื่อนๆตรงนี้นูนครับเขาจะนูนมากครับ บางองค์สังเกตเขาจะตะไบออกครับเพื่อนๆ แต่ส่วนองค์นี้ก็จะเป็นสองชั้นเป็นรอยปั๊มเป็นสองชั้นเลยครับเพื่อนๆ เขาจะมองเห็นชัดเจนเป็นสองชั้นเลยครับ ผมไม่สามารถที่จะขยายได้ครับเพราะมันอยู่ในกรอบครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นหัวเรือสองชั้นเลยรอยปั๊มแล้วนี้นูนสองชั้นเลยครับเพื่อนๆ สององค์นี้คล้ายกันมากครับ เพื่อนๆลองดูผิวพรรณนะครับ เนื้อก็จะเก่าผมบอกถึงความพระได้มีอายุอ่ะเพื่อนๆดูความเก่าเพื่อนๆสังเกตความเก่ากับพุทธศิลป์นะครับ ของแท้ต้องดูความเก่าและพุทธศิลป์นะเพื่อนๆไม่ใช่ตำหนินะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูเส้นจีวรนะเขาจะคมชัดมากครับ ผิวเขาจะเป็นเม็ดทรายครับเพื่อนๆจะเป็นเม็ดทรายผมไม่สามารถขยายได้ เสียดายไม่ได้ ขยายให้เพื่อนดู มันอยู่ในกรอบเพื่อนๆก็จะเป็นเม็ดทรายเล็กๆเล็กๆครับเพื่อนๆ แล้วตามขอบนี่ก็เป็นเม็ดทรายครับเพื่อนๆเหมือนกับขี้ตะกันแหละครับ เพื่อนๆลองส่องให้ดีนะครับ เขาไม่เรียบนะเพื่อนๆเขาจะเป็นเม็ดทรายอ่ะ ถ้าเพื่อนๆขยายดูก็จะเป็นเม็ดทรายก็ เหมือนกระดาษทรายเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆลองขยายของเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆพิจารณาพุทธศิลป์นะครับกลับมาพิจารณาพุทธศิลป์มากๆครับเพื่อนๆ พระแท้ดูง่ายครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองมาพิจารณาด้านหลังกันนะครับ องค์ซ้ายมือของเรา เป็นพิมพ์ A นะเพื่อนๆ เนื้อออกเหลืองนะครับ เพื่อนๆลองดูหลุมนะครับก็เป็นหลุมธรรมชาตินะเพื่อนๆหล่อไม่เต็มแบบธรรมชาติครับ แล้วเพื่อนๆอย่าดูเส้นตะไบนะครับเส้นตะไบดูไม่ได้ครับเพื่อนๆ ของเก๊เขาก็ทำได้ครับเพื่อนๆเขาแยกไม่ออกหรอกครับว่าอันไหนแท้หรือเก๊ครับเส้นตะไบครับเพื่อนๆ เพื่อนๆดูพุทธศิลป์นะครับความเป็นธรรมชาตินะครับ ในหลุมนี่เป็นขี้ตะกันเป็นเม็ดทรายเพื่อนๆเขาจะดำครับเขาจะล้างไม่ออกครับเพื่อนๆเขาจะดำแน่นนะเพื่อน เป็นเม็ดทรายครับ แล้วความคมของขอบเพื่อนๆต้องสังเกตได้ดีเป็นความคมแบบธรรมชาติเพื่อนๆแล้วก็จะเป็นมี เป็นเม็ดเดือดด้วยเพื่อนๆ ก็จะมีเป็นเม็ดเดือดโดยธรรมชาติอ่ะ การทำกับเกิดธรรมชาติมันแตกต่างกันเพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ เส้นตะไบเพื่อนๆไม่ต้องดูนะครับ ลองเพื่อนๆลองดูพุทธศิลป์นะครับเขาจะสวยงามมากครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับเพื่อนๆ มีความเรียบร้อยเพื่อนๆ เรียบเหมือนเตารีดเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆดูสังเกตถ้าของเพื่อนๆมีตำหนิแบบนี้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับ เขาจะเป็นธรรมชาตินะครับเขาจะเป็นคลื่นๆแล้วก็มีเม็ดทรายคลื่นๆ เหมือนกับทรายทะเลเหมือนทรายที่อยู่ชายหาดนะเพื่อนๆเขาจะเป็นเหมือนกับโดนคลื่นซัดอ่ะเพื่อนเป็นคลื่นๆเล็กๆน้อยๆอ่ะสังเกตได้ดีครับจะมองเห็นนะครับเพื่อนๆ ส่วนองค์นี้ปั๊มซ้ำเพื่อนๆเนื้อทองแดงเพื่อนๆออกทองแดง องค์นี้เพื่อนๆมอง ง่ายมากเลยความเป็นธรรมชาติที่ง่ายมากเลยเพื่อน ดำๆเป็นขี้ตะกันเป็นเม็ดทรายเพื่อนๆ เขาจะล้างไม่ออกครับไอ้ส่วนขาวๆเป็นคราบขี้เบ้าเพื่อนๆที่มันอยู่ตามซอก ก็จะเป็นคราบขี้เบ้าอยู่ครับ เขามีเล็กน้อยครับคราบขี้เบ้าครับ ขี้ตะกันเขาจะดำ เป็นธรรมชาติมากๆครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูดอยตะไบครับเขาจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ เพื่อนๆไม่ต้องออกมาเป็น มาแยกเป็นพระแท้เก๊เพื่อนๆ ไม่ได้แล้วครับ เพื่อนๆลองดูครับความสวยงามของเขาก็มีครับเพื่อนๆ สวยงามมากครับ พุทธศิลป์สวยงามดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูความเก่าด้วยนะครับ ความเก่าบ่งบอกถึงอายุได้นะ สวยงามครับเพื่อนๆ ความเป็นธรรมชาติเท่านั้นครับเพื่อนๆที่บอกเป็นพระแท้ได้ ตะไบเพื่อนๆไม่ต้องดูนะครับ เขาจะตะไบไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆ แตกต่างกันนะครับ เอาเป็นบรรทัดฐานไม่ได้นะเพื่อนๆ มาดูรอยตะไบแยกพระแท้พระเก๊ไม่ได้นะเพื่อนๆ เพื่อนๆสังเกตขี้ตะกันครับที่สำคัญเพื่อนๆ ต้องเป็นธรรมชาติอะ พระหล่อโบราณต้อง มีขี้ตะกัน ที่เป็นธรรมชาตินะเพื่อนๆ เหมือนกันมากเลยสององค์นี้เพื่อนๆ อันนี้ปั๊มซ้ำเพื่อนๆเนื้อออกทองแดงครับ นี่เตารีดเอครับเพื่อนๆ พิมพ์เอเลยครับ เนื้อออกเหลืองๆครับเพื่อนๆ เพื่อนๆต้องกลับหัดดูพุทธศิลป์ให้มากๆนะเพื่อนๆ อย่าดูตำหนินะเพื่อนๆ หลัก วิชาการหลักวิทยาศาสตร์ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับ จะอ่านค่าโลหะก็ไม่ได้เพื่อนๆ handmade ครับทำด้วย handmade ครับเพื่อนๆ หล่อด้วยมือเพื่อนๆ ออกไปเซอร์มาก็ไม่แท้เพื่อนๆ เยอะแยะไปครับ เพื่อนๆก็น่าจะเจอบ้างนะครับ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วก็เป็นแนวทางได้ ในการหาพระแท้แหละ แล้วเพื่อนๆอยากได้พระแท้เพื่อนๆก็ต้องอาราธนาหลวงปู่ทวดด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆจะได้สมดังใจหวังนะเพื่อนๆ ใครอยากจะมีหลวงปู่ทวดไว้ครอบครองต้องอาราธนาด้วยนะครับ ขอได้พบขอได้เจอ แล้วเพื่อนๆจะสมใจปรารถนาครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ หลวงปู่ทวดศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนมีความศรัทธาเพื่อนๆได้แน่นอนครับ เพื่อนๆต้องอาราธนาด้วยนะครับ ให้ได้ของแท้เพื่อนๆได้แน่นอนครับ เพื่อนๆดูพุทธศิลป์สวยงามมากครับ เพื่อนๆอยากได้พระแท้เพื่อนๆต้องอาราธนาหลวงปู่ทวดนะครับ อย่างน้อยวันนี้เพื่อนๆก็ได้มีแนวทางแล้วครับ ไปสู่พระแท้ได้ครับเพื่อนๆ เพื่อนๆลอง เอาไปพิจารณาของเพื่อนๆที่มีแล้วหรือว่าเพื่อนๆพบเจอแล้วครับ ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตนิ้วมือให้มากๆครับเพื่อนๆมันบ่งบอกถึงพุทธศิลป์ได้ดีมากครับเพื่อนๆ พระแท้ดูง่ายเพื่อนๆ เพื่อนๆลองดูดิว่าของเพื่อนๆเคยพบเจอมาบ้างหรือเปล่าครับ หัวแม่โป้งสองข้างเขาจะมีมองเห็นเล็บเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ พระไม่แท้เลียนแบบไม่ได้ครับเพื่อนๆเขาทำไม่ได้หรอกครับพุทธศิลป์แบบนี้ครับ พระแท้ดูง่ายสบายตาพระแท้แน่นอนครับเพื่อนๆ พุทธคุณเขาสูงครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้เป็นแนวทางนะครับ แล้วอาราธนาหลวงปู่ทวดนะครับ ขอให้พบขอให้เจอสิ่งที่อยากได้อยากปรารถนานะครับ ครับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ